หลวงพ่อสาคร วัดหนองกรับ จังหวัดระยอง ได้สร้างลูกสะกดหนุมานเป็นครั้งแรกและครั้งเดียว ด้านข้างทั้งสองของลูกสะกดอุดด้วยผงพราย ฝังด้วยตะกรุดหัวใจหนุมานแผลงฤทธิ์ ท่านตั้งใจปลุกเสกตลอดไตรมาสปี 2544 หลวงพ่อมีอภิญญาจึงถ่ายทอดปราณปรมัตถสถิตลงสู่วัตถุมงคลอย่างเต็มเปี่ยมไม่มีอนุว่างให้บรรจุต่อไปแม้แต่นิดเดียว ตามตำราที่ได้เล่าเรียนมาจากหลวงปู่ทิม วัดละหารไร่ ซึ่งขณะนั้นหลวงพ่อสาครได้ปลุกเสกหนุมานร่วมกับหลวงปู่ทิมด้วย ซึ่งคิดว่าถ้ามีลูกศิษย์ท่านได้นำลูกสะกดไปบูชาสามารถบูชาแทนหนุมานของหลวงปู่ทิมได้ เพราะตอนนี้หนุมานหลวงปู่ทิมค่าบูชาคงหลายหมื่นไปแล้ว ลูกสะกดหนุมานของหลวงพ่อสาคร รุ่นนี้ได้ผ่านพิธีกรรมอันกล้าแกร่งด้วยอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ให้ประจักษ์แก่ผู้นำติดตัว เพื่อป้องกันและเสริมบารมีให้ตัวเอง และพุทธคุณเด่น ในเรื่องคงกระพันชาตรี ป้องกันอาวุธกำบังศัตรู เมตตามหานิยม และมีโชคอย่างไม่ขาดสาย พุทธคุณอย่างนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องโม้โอ้อวดแต่อย่างใด สมกับคำหลวงพ่อสาครกล่าวว่า ของจริงมีจริง ทำดีจริง ย่อมส่งผลจริง และผู้ใช้ต้องเชื่อและศรัทธาอย่างมั่นใจที่แท้จริง